สวัสดีครับผมสำหรับชาวสมาชิก Freedom Thailand ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับแอดมินบิ๊กอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้นะฮะผมจะมาสอนนะครับผมสำหรับคนที่ออกจากเราไปแล้วนะครับ และอยากกลับเข้ามาร่วม partner กับเราใหม่นะครับ จะต้องแจ้งอะไรกับผมบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับผมก็ติดต่อเข้ามาในเพจนะครับผมแล้วก็แจ้ง เลข Custom ID ของคุณเองนะครับผมซึ่งผมได้ทำคลิปบอกไปแล้วนะครับ ว่าหายังไงนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้นะฮะของเว็บอันใหม่ของ Freedom นะฮะต่อไปครับผมอันที่ 2 ก็คือลิงก์ Channel YouTube ครับผมก็เอาลิงก์ Channel YouTube ของตัวเองเนี่ยใส่มาให้ผมนะครับเป็นอย่างที่ 2 นะครับ อย่างที่ 3 ครับผมเข้าไปนะครับที่หน้า youtube.com/feature ของตัวเองนะฮะแล้วก็กดก๊อปหน้านี้นะครับผมโดยใช้โปรแกรม G นะครับผมที่ผมได้สอนไปนะครับก๊อปแล้วก็ส่งลิงก์มาให้ผมนะฮะอันดับต่อไปครับผมเข้าไปที่หน้า Freedom Dashboard ของตัวเองนะครับผมแล้วกดปุ่ม Home นะฮะแล้วก็กดก๊อปรูปหน้าจอนี้นะครับผมโดยใช้โปรแกรม G อีกเช่นเคยนะครับผมแจ้งให้ผม 4 อย่างครับผมแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการตรวจสอบแล้วก็ส่งคำเชิญกลับไปนะครับ เพื่อคุณที่จะได้เข้าร่วม เป็น partner กับเราอีกครั้งนะฮะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ